ธนากู้ห้อย ขอหื้อไปหลอดไปเติง ผลบุญกุศลจงได้ไปเถิง ขอเจิญตึงหนุ่มตึงเฒ่า ไปอยู่ตี้ไหนมาฮับเอาเจ้าเจ้า โอแลนอแลนอเจ้าเจ้า
สัพพะดวงวิญญาณตี้ลาลับดับหาย จะตกใก้ตกไก๋หื้อปิ๊กมายังบ้าน ผีต๋ายเก่าเน่าเมินครูบาอาจ๋ารย์ บ่ว่าจักเป๋นต๋นบุญ สัพพะดวงวิญญาณตี้เกยก๊ำเกยหนุน สร้างข่วงบุญ แป๋งข่วงแก้ว บัดนี้กิ๋นตานได้เกิดขึ้นแล้ว โอละนอ หื้อปิ๊กมาแอ่ว
อันนี้จะปิ๊กแล้วกาเจ้า โอ้ ยังมาฟั่งปิ๊ก จะไปแอ่วไหนต่อเจ้า อ๋อ ไปดอยอ่างขาง โจคดีนะเจ้า อันนี้ปี้น้องหางดงถวายเนาะ
อด อด อด
บ่ปิ๊กง่ายเต๊อะกาเจ้า
อด แห้งลง แห้งลงไป
เจ้า เจ้า
ฮ้องอดเหรอ
โอ้ เปิ้นจะไปแอ่วดอยอ่างขางนะเจ้า ครับ ไปสัมผัสกับบรรยากาศหนาวแล้วก็ดอกซากุระเนาะ อ้ายเนาะ
เดินทางปลอดภัย
เจ้า
ครับ
วันนี้มาฮ่วมกิ๋นฮ่วมตานตวยกั๋นแล้ว ทำบุญแล้วนะเจ้า
ครับ
ก็ไปแอ่วก็ขอเดินทางปลอดภัยเน่อเจ้า
มีแต่ความโชคดีนะครับ มีแต่ความสวัสดิภาพเน้อนะครับ ก้อยขึ้น ก้อยลง ก้อยแอ่วเน้อครับเน้อ ขอบคุณศรัทธาบ้านถวายนะครับ
เจ้า ตอนนี้โรงทานก็เปิดแล้วเน่อเจ้า มีตึงตังหน้าแล้วก็มีตึงตังหลังเน่อ อ้ายธวัชเน่อ
ครับ
เฮาบ่ได้หันตังหลัง วันนี้กับข้าวของกิ๋น
ขอปี้ นะเจ้า ขอซึ่งตังบนแหมน้อย มันแห้งแล้วมันบ่มีฟีลอะ อารมณ์เร้ามันบ่มีอะ เออ กล้องแหมน้อย หื้อมันหวั่นแหมน้อย มันแห้ง
ตะกี้ก็คุณแม่จันแก้ว เอาน้ำพริกตาแดงมาหื้อ เจ้า ขอบคุณครับ ขอบพระคุณเจ้า อ๋อ เจ้า ติดต๋าม ขอบคุณเจ้า ปี๋หน้าลังได้ไปถวายพ่องเนาะ <laughs>
ครับ
ปี๋นี้บ่ได้ไปนะเจ้า มาปะกั๋นเหียเมืองฝาง เพ่แต่แม่แต่
ครับ เจ้า ซื้อสตรอเบอรี่ลงมาฝากนักๆ เน้อ
<laughs>
สตรอเบอรี่แก่นหลวงๆ ปุ้น บ้านขอบดง
เจ้า
แหล่งสตรอเบอรี่นะครับ แหล่งใหญ่เลย บ่มี วันนี้บ่มีคนขี้ลัก
ไว้ อันนี้เปิ้นเอามาหื้อคุณแม่จันแก้ว บ้านแม่งอนนะเจ้า เกยไปซอคราวตี้แล้วเนาะ
ครับ จะได้ไปอยู่ปีนี้ จะได้ไปบ้านแม่งอน
อี่แม่บอกว่าอันเอาแจกกั๋น หื้อเอาไปกิ๋นตี้บ้าน ครับ อี้ลอ
มันมีหลายงอนนะ บ่ฮู้ว่างอนไหนนะ
เจ้า
แต่ว่าตำบลแม่งอนนี่กับบ้านป้อกำนันหมวกหั้นนะ
อันนี้แม่งอนทุ่งทอง เจ้า แม่งอนทุ่งทอง
ครับ เดือนหน้าเดือนในได้ไปฮ่ำขอสตางค์ป้อกำนันหมวก แม่งอน
ก็เรียกว่าจะไปฮ่ำก๋านฮ่ำงานเปิ้น
<laughs> ฮ่ำก๋านฮ่ำงานเขาบ่ใจ้จ๋ำหน้าเฮาผ่องพรรณ
นี่หยัง
ถ้าฮ่ำขอสตางค์นี่เขาตึงจ๋ำ
เอา
ดีบ่ดีเขาลือหัวหางก๋างบ้าน
ไอ้นี่มาเมื่อใดก็ขอสตางค์
แม่น ไอ้เนี่ยจ้างซอขี้ขอ อย่าเขาตึงจ๋ำได้
มาเมื่อใดก็ขอสตางค์เนาะ
แม่น
แต่มาม่วงชุมบ้านเฮาวันนี้บ่ถ้าขอเน่อ ตะกี้เปิ้นตึงเตียวเอามาหื้อ
เอ้า บ่ต้องกั๋ว
โอ้ย ครับ ขอบคุณ แถวแม่บัวจันทน์ปู้นน่ะ ต้นเผิ้งอะ ตังภาคนี้นี่ปี้น้องต้นเผิ้งหมดก่อเจ้า แม่นก่อ
กิ๋นอิ่มกิ๋นเต็มเน่อ นะ ต้นเผิ้งต้นตุ้ม ม่อนปิ่น
เจ้า
ตึงงานวัดงานวา ตึงบ้านใหม่นะครับ เอามาซอกั๋น ปี๋นี้ก่ำลังหาได้มาเน่อ
เจ้า
โลงม่อนปิ่นนี่นะ ครับ
ตี้บ่ได้มาเพราะว่าหยัง
เปิ้นหลาบ
โอ้ ติดก๋านติดงานอย่า
<laughs>
โทรไปเมื่อใดก็บ่ว่าง บ่ว่าง
เออ บ่โทรละอี้เนาะ
ก็เลยว่า เออ บ่ถ้าโทรละ มันก็ถ้าจะบ่ว่างอย่า <laughs> แต่เฮาก็ว่างเนาะ
เฮาก็คืนอยู่บ้านนะ ไผก็บ่หา
เฮาก็รอเปิ้นโทรหา เปิ้นก็เลยว่า เอ๊ะ มันถ้าติดละ
โอ้ อันนี้บ่ใจ้กำสั่งเสียคนต๋ายของแม่คำ อย่าบ่ได้มานะเนี่ย แม่พันนี
โอ้
เออ
เจ้า มันเป๋นหน้าบุญเนาะ
ครับ
หน้าบุญได้เติงกั๋น
นะ ได้หากิ๋นหลายพามแล้วนะ กับกำสั่งเสียคนต๋ายเนี่ย เออ ได้หลายพามละ เออ อี่แม่สั่งไว้นะ โอ้ แต่ก่อนป้ออุ๊ยเกยผ่อนะ ถ้าอี่แม่บ่สั่งไว้เนี่ยบ่ได้มานะ เดี๋ยว อันนั้นมาจ้างฟ้อนบ้านไหนตังใด
อันนั้นเปิ้นเป๋นแดนเซอร์เก่าแฟนจ้างปี้ไอ้ดิก
อ๋อ
อันนี้
ให้เอาไปตี๋มวยปู้นน่ะ
โห ก็ไปอู้อย่างอั้น เปิ้นหุ่นแห้งจัดดี จะว่าหยังก็เกรงใจ๋ชุดเปิ้นพ่อง
สีมันจะฟุตเวิร์กดีขนาดนั้น
ระวังเน่อ ศอกสับกำนี่แตกเลย ศอกสับนี่เอ็นตาซีนบ่ลับเน่อ อ่ะ เอาใหม่จ้างปี้ สามารถก่อ นี่ใผเยียะได้นะ ผ่องพรรณยังเยียะบ่ได้เลย
หลายกะ เต้นตวยกิ๋นตวย
อันนี้เปิ้นมีความสุข
นี่ อันนี้เปิ้นว่าออกกำลัง
ลดอาหาร กิ๋นไปตวยเผาผลาญไปตวยไง กิ๋นแล้วก็ลวดเผาผลาญไปในตั๋ว รับรองบ่สะสม
สัพพะดวงวิญญาณครูบาอาจ๋ารย์ เกยเผี้ยวเกยถางอารามข่วงแก้ว หื้อปิ๊กมาใจ๋ หื้อปิ๊กมาแอ่ว เสียตี้บ้านม่วงจุม ลูกหลานต้านเต้าจะระนึกกึ๊ดเถิง สัพพะต๋นบุญเกยสร้าง โพดพระอาจ๋ารย์คำตาน โอละนอละนอน้องจัน
ก็ว่าวัดวาบ่ได้ขาดได้เขิน บ่าเดี่ยวเจริญเปิ้นว่าก้าวหน้า บ่ว่าศรัทธาปู่ลุงแม่ป้า ตั้งใจ๋มาฮ่วมกิ๋นฮ่วมตาน ก็ตำบลม่อนปิ่นเขตอำเภอฝาง กิ๋นตานใหญ่โตบ่น้อย เฮาจะลวดเจิญหื้อมาเรียบร้อย โอแลนอแลนอปี้น้อย
ลวดเจิญต๋นเก่าพระอาจ๋ารย์ขันตี ต๋นดีองค์ดีหื้อมาผ่อมาเฝ้า ขี้ตี๋นขี้มือแต่เดิมแต่เก่าตี้องค์ต๋นเจ้าได้แป๋งได้ทำ ได้เกยปกปักรักษา ได้โทได้ทำตี้นี้ แป๋งวัดแป๋งวาม่วงชุมแห่งนี้ โอแลนอแต่เหินเมินนาน
ได้บูรณะปฏิสังขรณ์ ตึงบ่ได้เศร้าหมอง บ่ได้เอือดอ้าง ตึงบ่ได้เป๋นวัดเป๋นวารกร้าง เปิ้นเผี้ยวเปิ้นถาง ทำอย่างดี อันไหนตี้วัดบ่มีต๋นดีองค์ดี เปิ้นก็กึ๊ดก่อสร้าง บ่ว่าวิหารศาลาและห้องน้ำ โอแลนอแลนอปี้จัน
ปู่ย่าตายายตี้ได้ล้มหาย บางพ่องจักต๋ายละจองละบ้าน แต่ก่อนเกยแป๋ง แต่ก่อนเกยสร้าง สละปัจจัยแป๋งวัดแป๋งวา ป้อแก่แม่เฒ่า ป้อปุ้นป้อถา เกยแป๋งวัดแป๋งวา อารามขวงแก้ว ขอปิ๊กมาเสียบัดนี้แล้ว มาฮับเอาของกิ๋นของตาน
เสื้อวัดเสื้อวาเตวดาต๋นหลวง มันตึงสมเปิงควรจะยกมือไหว้ ก็ซ้ำว่าวันนี้ก็เป๋นงานใหญ่ลงมาลุ่มใต้ ได้รับผลบุญ ก็ศรัทธาปี้น้องเปิ้นได้มาหนุน ก็มีต๋นบุญต๋นกึ๊ดต๋นสร้าง วัดของเฮานี้เป๋นวัดตั๋วอย่าง โอแลเนาะ แลเนาะปี้จัน
ญาติวงศาตี้ได้ต๋ายเป๋นผี แม่ของตังพันนี้กับแม่เจ้า หื้อปิ๊กมาหายังลูกยังเต้า ขอแม่คำเจ้ามาฮับเอาผลบุญ วัดวาแห่งนี้แม่เกยเกื้อเกยหนุน กับต๋นบุญพระเจ้าสละปัจจัยฮอมมาแต่เจ๊า โอละเนาะแม่ปิ๊กมาฮับเอา
ก็คนเฒ่าคนแก่ตึงป้อน้อยป้อหนาน เมื่อแต่ก่อนแต่หลังได้มาถางมาแผ้ว ก็เจริญรุ่งเรืองมาจ๋นเถิงบัดเดี่ยว แต่ก่อนมาแผ้วอะหยังก็บ่มี บัดเดี่ยวเวลาผ่านมาหลายปี๋ พระธาตุเจดีย์ก็จะได้กึ๊ดได้สร้าง วันนี้ตึงคือลำเปิงลำ โอแลเนาะ แลเนาะปี้จัน
ป้อแก่แม่เฒ่าตี้ล่วงลับดับหาย บางพ่องก็ต๋ายละลูกละเต้า ต๋ายละวัดละวาไปเมินแล้วเล่า วิญญาณป้อเจ้าแม่เจ้าจุ่งมา ลูกหลานตานเต้าตานกับข้าวกับป๋า หื้อตังบิดาแม่เจ้า ปิดต๋าลงมาเจ้าเจ้า มาฮับอานิสงส์ผลบุญ
ขอหื้อมาฮับเอาข้าวเอาของ มาแอ่วบ้านแอ่วจองได้ยกมือไหว้ แต่ก่อนเกยอยู่เกยมานั้นไซร้ เกยเข้าไปในวัดในวา ลวดเจิญวิญญาณได้มาแอ่วหา บ่าเดี่ยววัดวาอันใดก็อ่วงก็อ้อม หื้อมาฮับเอาของตานเสียก่อน โอแลเนาะ แลเนาะปี้น้อง
มาผ่อแต่ก่อนเกยปอยเกยแป๋งศาลากำแปงตึงหลังตึงหน้า มันเป๋นปัจจัยของคุณลุงคุณน้า สืบต๋ามกั๋นมาศรัทธาม่วงจู บัดนี้ลูกหลานจะระนึกกึ๊ดเถิง คุณปู่คุณลุงตี้ลาลับดับเสี้ยม จับใส่บางพ่องต๋ายไปจ๋นเมียน โอละนอ หื้อปิ๊กมาใจ๋
ก็บ่าเดี่ยววัดเฮามีแผวซุ้มประตู๋ มันตึงมองหน้าดูหลังใหญ่หลังกว้าง มีแผวกุฏิตี้เปิ้นได้สร้างไปบ่ปอ มีแผวก๋ำแปง ลูกหลานตานเต้ามาจ้วยกั๋นแป๋ง มาจ้วยกั๋นแยง เสียงท่านนะ ไปบ่ปอลวดแผวแท้งน้ำ โอแลนอแลนอนักลำ
ก็เหลือแต่ลูก ก็เหลือแต่หลาน สืบสืบต๋ามต๋าม เมินนานบ่น้อย วัดวาอารามแต่ก่อนถางไว้เรียบร้อย ลูกหลานเหลนน้อยจะสืบกั๋นไป อันใดมันเศร้ามันหมองบ่ใส คนรุ่นใหม่จะก้อยต่อก้อยสร้าง จะแป๋งแถมใหม่ก๋ำแปงแท้งนา
โอ้ ปี้น้องบ้านไหน
โอละนอ เจ้า ละนอน้องจัน
บ้านไหนเจ้าแม่ บ่ได้ยินนี่แม่เหย วันนี้ลูกเต้าได้กิ๋นตานกั๋น
เวียงแหงปุ้นก่อนเน่อ
ฮ่วมกิ๋นฮ่วมตานไก๋บ่ใจ้น้อย ก็ปี้น้องเวียงแหงมาเถิงเรียบร้อย จ้างซอจ้างจ๊อย จะขอเรียนเจิญ ก็หื้อมาฟังธวัชเมืองเถิน ขอเจิญปี้น้องจาวบ้าน ปี้น้องเวียงแหงเปิ้นมานักลำ โอแลนอแลนอปี้น้อย
มาไก๋แต๊เน่อปี้น้องเวียงแหง
เฮาก็ว่าอยู่ต๋ามเมืองฝางนี่ไง เฮาก็ว่าบ่คุ้นหน้า
บ่ใจ้เน่อ
เป๋นว่าปี้น้องเวียงแหงนะเจ้า
โอ้ นะครับ มาไก๋นะแกเนี่ย เพราะว่าถวายมาไก๋แล้วนะ
เวียงแหงซ้ำไก๋
ครับ ไอ้เอกผ่ออื้อสติงหื้อกำแล้วครับ
เจ้า อี่แม่ไปกิ๋นข้าวน้ำข้าวตอนเหียก่อนเน่อเจ้า
ผมบ่ไหวละ ผมคอจะแตกละ กับข้าวกับป๋าโฮงทานไปเปิดเรื่อยๆ เน่อ ผ่องพรรณเน่อ
เจ้า วันนี้กิ๋นกั๋นเรื่อยๆ ตานกั๋นเรื่อยๆ นะเจ้า
นะ นักขนาดเน่อนะครับ วันนี้ ตังหลังเพ่ก็แม่น โอ้ หมดแล้วก็ตังหลังก็มีอยู่เนาะ
ตังหลังก็มีอยู่เจ้า มีขนมเส้นแม่นก่อ ตะกี้หันเปิ้นไปเอาขนมเส้นมา
ขนมเส้นนะครับ
หลายอย่างหลายอันนะเจ้า
อันปลาหมึกจุ๊บแป้งทอดนี่เป๋นโฮงตานก่อ
อันนั้นเฮาต้องซื้อ
อ๋อ อันนั้นต้องซื้อกิ๋นก่ะ
40 บาท
<laughs>
อันนี้เป๋นอะหยัง หนวดมันกะปี้ จานละ เป๋นจานกะ อ๋อ เป๋นขีด ขีดละ 40 บาท
ครับ
เอาเกิ่งขีดได้ก่อ
เอา ไอ้มึงบ่ต้องกิ๋นนะ ไอ้เฮ้ย
จะกิ๋นตึงเตื้อเนาะ
หนวดคนนี่ขูดขว้างตึงวันน่ะ บ่มีราคาก้าสิ
หนวดปลาหมึกนี่มันกิ๋นได้เหรอ
โอ้ น่ะมันมีราคา เออ
ปลาหมึกปู
ฮู้ได้ว่าเป๋นปลาหมึกปู
กับปลาหมึกแม่มันไปมีหนวดจะใดหั้น
อ๋อ
น่าคิดก่อ
เออ เป๋นวัดเป๋นวาสืบต๋ามกั๋นมาแต่เก่า เจ้นป้อแก่แม่เฒ่ากว่าจะเป๋นวัดนะ เป๋นวาสืบสมัยต้านเจ้าตี้ได้กำศาสนา ต๋นนึ่งต้านเจ้าครูบาพระอาจ๋ารย์คำตัน รูปแรก
เปิ้นว่ามาอยู่เหมือนกั๋น ก็ได้มาหมายมาแขวน บ่ใจ้มีก้าต๋นแรกตี้ติดต๋าม ลามตวยพระขันตีรูปสอง วันนี้คนงามคนสวยก็ได้ติดต๋ามลามตวยตี้ท่านได้มาอยู่
จ๋นเถิงต๋นปัจจุบัน เป๋นตี้เปิ้งคุณลุงคุณปู่ นั่นคือเจ้าพระครูโฆสิตวรศาสตร์ ไปไหนได้เป๋นกั๋นเป๋นเก๊า เจ้าเป๋นต๋นมด ต๋นใสดำรงเป๋นต๋น ไปในพัฒนาวัดวาบ่ขาด เหมาะเจ้นลำเนินน้ำพริกตาแดง ผักกาดดอง ไก่ทอด ข้าวนึ่ง
ต๋นสามมีพระอินทร์คำตี้ได้น้อมนำเป๋นเจ้าอาวาส ศรัทธาได้ไหว้ได้กราบ อันนี้แหมต๋น แหมองค์ หรือเปิ้นฮ้องพระลูก เปิ้นก็ได้ส่งเสริม หื้อวัดบ่ได้ขาดเขิน หื้อดีเหลือเดิม เหลือเก่า
ม่วงจุมโจค ดีเฮามีสาธุเจ้าต้านผ่อครู ผ่อเฝ้า บ่ว่าตังนอกตังใน แต่ก่อนมันจิตมันกับ บ่าเดี่ยววัดจักขยาย แป๋งตี้ตังต่อไปเพิ่มไปแหม 4 ไร่
โอ้ วัดเฮานี่นะ
บ่าเดี่ยวนี้นับได้จะ 10 ไฮ่ไปละ ผ่องพรรณ
ตี้ดินมันก็มาเขียนไอ้มาบอก จ๋นได้สมัยต๋อนนั้นมี 4 ไฮ่ตี้ว่าเมินมา ยังมีญาติโยมลูกศิษย์ลูกหา มายกมือยอไหว้สา ก็ว่าซื้อตี้ถวายเพิ่ม
โอ้ ถวายแหม 6 ไฮ่
เพิ่มแหม 6 ไฮ่
เดิม 4 ไฮ่
เจ้า
วัดวาอารามถวายตี้ดินก้อยเยิง จะหื้อวัดเฮาได้เพิ่ม หื้อมันใหญ่ขึ้นมา แต่เดิม 4 ไร่ บ้านเฮาคนนักคนหนา ขอซื้อหื้อตี้วัดตี้วา ได้ขยายเป๋นกะ 10 ไร่
โอ้ บ่าเดี่ยวนี้ปัจจุบันมี 10 ไฮ่
สาธุ สาธุ อนุโมทนา
สาธุอนุโมทนา กับตังเจ้าภาพใหญ่ รวมแล้วมี 10 ไฮ่ อันไหนก็เหมาะก็เปิง สำหรับปี้น้อง บ่หื้อได้ขาดได้เขิน พ่องได้สละเบี้ย สละเงินก็ได้มาฮอมป้อแก่
อย่างนี้ดูตั้งแป๋งตั้งสร้างแล้วเนอะ
เจ้า
ต้นบารมีได้ขยายผายแผ่ไปเถิงโยมป้อโยมแม่เปิ้นสั่งมา ยินดีเลยน้อมนำ ปัจจัยบางพ่องก็เป๋นเศรษฐี เงินคำตี้มีจะซื้อตี้ดินไปต่อ บ่เป๋นหยัง เฮาจะขอเอาถวายเน่อต้านเน่อ จะได้แป๋งได้สร้าง
มาจ้วยกั๋นสร้างกั๋นแป๋ง บ่ว่าคุณแม่ คุณป้อ จะได้สืบต่อหื้อเป๋นวัด เป๋นวาหื้อมันดีเหลือเก่า บ้านเฮาเป๋นนักเป๋นหนา ปี้น้องคณะศรัทธาก็จ้วยกั๋นฮอมกั๋นหื้อ
ล็อกเอ็กโพเชอร์แล้วก็ดันขึ้นกั๋น จ๋นแป๋งเสนาสนะ สปะสำคัญแป๋งไว้ ผ่อเอาเต๊อะ แจ่งเหนือแจ่งใต้ มีตึงกุฏิศาลา เตปื้นลานวัด หน้าฝนจะบ่มีปัญหา ขะโยมขี้คร้านเกี่ยวหญ้า เลยเทปื้นไว้ก่อน
โอ้ มันจะเป๋นขี้เปอะกะเวลาฝนตก ขอบคุณเจ้า อันนี้ปี้หยัง ปี้หยัง